คืนนี้จะไม่นอนดึกนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในไลฟ์นะคะของบอสระโอนะคะ หรือโบโบไลฟ์นั่นเองนะคะทุกคน แหม่วันนี้ก็เป็นเรื่องอื่นไปไม่ได้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องทีมชาติไทยชุดใหญ่นะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยมีแถลงข่าวก่อนเกมไปแล้วนะคะ ก็มีทางพ่อใหญ่ฮัดสันนะคะกับเช็คนะคะ สุประโชคสารชาตินะคะ ก็ได้ทำการแถลงข่าวก่อนเกมนะ นัดที่เราจะเจอกับสิงคโปร์วันพรุ่งนี้นะคะ ก็เป็นรายการอะไรเอ่ย ฟีฟ่าเดย์นั่นเองนะคะแหมคิดอยู่นานนะคะทุกคน ก็จะบอกว่าเอ่อเดี๋ยวเรามาคุยกันนะคะว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะ แต่คิดว่าหลายคนน่าจะเห็นแล้วล่ะ แล้วก็เอ่อมาลองจัดผู้เล่นกันดูดีกว่าเนาะสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงนะคะ นัดแรก ในยุคพ่อใหญ่ฮัดสันนะคะ เขาจะเลือกใครนะคะ ทุกคน เออน่าสนใจเลยละสิ <laughs> อ่ะสวัสดีคุณบอลนะคะ เดี๋ยวรอเพื่อนๆสักครู่นะคะ เออ มันจะมีเรื่องอะไรบ้างล่ะ เรื่องการให้สัมภาษณ์วันนี้นะคะ แล้วก็จะมีเรื่องตั๋วนะ ที่เห็นเขาพูดถึงกันอย่างเอิกกระเริกนะคะ ทุกคนว่า ตั๋วรอบนี้เนี่ย มันขายได้น้อยนะคะ แต่ว่าถ้าใครติดตามเนี่ย แต่ว่าส่วนตัวอีฉันก็ไม่ได้ไปติดตามเรื่องจำนวนการซื้อตั๋วอะไรขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าโดยปกติแล้วถ้าเป็นฟุตบอลอุ่นเครื่องเนี่ย ส่วนใหญ่มันก็จะแบบไม่ได้แบบเต็มสนามอะไรขนาดนั้นอยู่แล้วนะคะ แต่ดูเหมือนว่าครั้งนี้มันจะพิเศษไปกว่าครั้งอื่น เพราะว่ามันน้อยจริงๆนะสำหรับยอดในการซื้อและขายตั๋วนะคะทุกคน เออ แล้วก็เขาจะไปแข่งกันที่ธรรมศาสตร์ใช่ปะเอออันนี้ก็เหมือนเดิมนะ คือถ้าแข่งธรรมศาสตร์เนี่ยเรื่องเส้นทางเส้นทางการเดินทางเนี่ยสำหรับคนที่ทั้งมีรถและไม่มีรถนะ คิดว่าก็ไม่ได้สะดวกขนาดนั้นน่ะ เออ แต่ว่าก็เข้าใจว่าราชมังตอนเนี้ย เออเราใช้งานไม่ได้เนาะ เพราะว่ารีโนเวทอยู่นะคะ แล้วมันมีสนามไหนอีกอะ นี่ไง ที่เพิ่งแข่งไอ้นี่ไงเจ็ดสีคอนไม่ใช่เจ็ดสีคอนเสิร์ตโอ้โหโคตรเก่าเลย โอ้โหโคตรเก่าเลย เจ็ดสีอะฟุตบอลเจ็ดสีเจ็ดคนอะที่สนามอะไรนะ เออสุพัชราไสยนะคะ ตรงนั้นก็ดีนะ กลางใจเมืองเลย เดินทางง่ายด้วยนะคะ แป๊บหนึ่งนะทุกคน โอเค อืม โอเคค่ะ ดึดดึดดึด อ่ะ เรียบร้อย เดี๋ยวจะเข้าเรื่องละนะคะ ก็วันนี้อย่างที่บอกนะคะ ว่าทาง ทางฮัสสันนะคะ โค้ชใหม่ของเรานะ พ่อใหญ่ฮัสสันก็ได้ทำการแถลงข่าวนะคะ ก่อนเริ่มเกมกับสิงคโปร์นะ เราจะเจอสิงคโปร์ในวันพรุ่งนี้นะคะ ทุกคนก็เป็น FIFA Day นะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยทาง แอนโทนี ฮัสสันนะคะ แป๊บนึงนะ รู้จักแต่โลกดนตรีเจ็ดสีคอนเสิร์ตใหม่ไป ว้าย คุณบอล อะไร อืม นะคะ ก็วันนี้นะคะ แอนโทนี ฮัสสันนะคะ แล้วก็เช็คนะคะ ก็ไปร่วมแถลงข่าวนะ อย่างที่บอกก่อนที่เราเนี่ยจะอุ่นเครื่องนัดพิเศษกับทางสิงคโปร์ในวันพรุ่งนี้นะคะ ทุกคน วันนี้เขาก็ไปกันนู่นเลยนะคะ ที่ห้องแถลงข่าวที่ธรรมศาสตร์สเตเดียมนะคะ ก็พูดถึงเรื่อง เอ่อ ก่อนเกมอ่ะ อืม ที่จะแข่ง ที่จะเจอกับทางสิงคโปร์นะคะ เอ่อ หลักๆเลยเนี่ย เขาก็จะมีพูดถึงเรื่องการเข้ามาร่วมแคมป์ของจูดเบลนะคะ ทุกคน เอ้ย คนนี้คือได้ยินชื่อมานานแล้วนะ หมายถึงว่าใน ในนาม ได้ยินชื่อในนามที่ว่า เออ อยากจะให้เขามาร่วมทีมชาติไทยกับเรานะคะ แล้วก็ในครั้งนี้เนี่ย ก็มีชื่อติดมาแล้วนะคะ ใน ยี่สิบสาม คน แต่ว่าส่วนตัวเนี่ย ถามว่าอีฉันรู้จักเขาขนาดนั้นไหม ก็ไม่ได้สนิทกันเลยนะคะ เพราะว่า รู้ รู้แค่ชื่อแล้วก็หน้าเขาเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนฟอร์มการเล่นวิธีการเล่นหรือว่ารูปแบบในการเล่นเขาเป็นยังไงเนี่ย อันนี้คือไม่รู้เลยนะคะทุกคน อ่ะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะคะ ที่เราจะได้เห็นนะ ถ้าเกิดเขาได้ลงเล่นนะคะ สำหรับนัดที่จะเจอกับสิงคโปร์นะคะทุกคน เออ เขาก็พูดถึงเรื่องการเข้ามาของจูดเบลนะคะ ประมาณนี้ว่าเป็นยังไง แฮปปี้หรือเปล่า ซ้อมกับเพื่อนแล้วเป็นยังไง มีความสุขไหม เข้ากับคนอื่นได้ดีหรือเปล่า ประมาณนั้นนะคะ คุณบอลรู้จักใช่ไหม แต่ไม่มีเบอร์ เออ ใช่นะคะ อาจจะต้องรอลุ้นนะ เบอร์เนี่ยเราอาจจะรู้ถ้าเกิดว่าเขาได้ลงเล่นนะคะ อาจจะใส่ว่า เฮ้ย เสื้อเบอร์ หนึ่งถึงศูนย์ อะไรประมาณเนี้ย หนึ่งถึงศูนย์ เออ นะคะ ต้องรอดูตอนนั้นนะ ก็จะรู้เบอร์เขานะคะ สำหรับจูดเบลนะคะ สวัสดีคุณแซมซุงนะคะ เอ่อ แล้วก็ทางฮัสสันเนี่ย เขาก็ได้พูดเพิ่มเติมด้วยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องที่มันมีการเปลี่ยนแปลงอะ อย่างที่เรารู้กันดี เราทุกคนรู้กันดี เรื่องการเปลี่ยนแปลงนะคะ เกี่ยวกับเรื่อง Head Coach ของทีมชาติไทยเนาะ ฮีก็แบบว่า เออ ก็คือเข้าใจอะนะ สรุปใจความสำคัญก็คือว่าเขาเข้าใจดีนะ เรื่องที่ว่าแบบมัน มันเกิดอะไรขึ้นน่ะในช่วงที่ผ่านมานะคะ แต่ว่าเขาเนี่ยก็ไม่ได้แบบจะให้แฟนบอลน่ะเข้าไปสนับสนุนเขาหรือไปเชียร์เขานะ แต่อยากจะให้เข้าไปเชียร์นักกีฬา แล้วก็สนับสนุนนักกีฬามากกว่าอะไรประมาณนั้นน่ะนะคะ อ่ะ ก็ต้อง ก็ ก็รอดูแล้วกันว่าจะยังไง แต่ว่าที่ชื่นชอบแล้วก็ชื่นชมคุณพ่อใหญ่ฮัดสันเนี่ยก็คือเขาไม่เคยตายไมค์นะ คือแบบถามมาตอบไปอ่ะได้หมดนะคะ แล้วก็เลิศๆเลยล่ะนะคะทุกคน ส่วนเช็คเองนะคะ จริงๆเขาพูดมากกว่านี้นะทุกคน คือถ้าใครอยากจะไปฟังบทสัมภาษณ์ หรือจะไปอ่านก็ได้นะคะ ลองเข้าไปในเพจ Official นะคะ ของ เอฟ เอ Thailand นะคะ ก็เป็นเพจ Official ของสมาคมนั่นแหละ มีทั้งที่เป็นบทความ แล้วก็เขาจะมีแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ ลิงก์ที่เขาถ่ายทอดสดอะไว้ด้วยนะคะ ก็ไปดูย้อนหลังกันได้นะคะ พูด พูดเยอะกว่านี้เยอะอะ อืม นะคะ คุณลีโอเป็ก สวัสดีค่ะ อื้อหือ แหม ยิ้มหน้าชื่นตาบานมาเลย ได้สามแต้มไปไง <chuckles> อุทัยธานี <chuckles> เลิศเลย ยินดีด้วยแล้วกันนะคะ โอเค ก็ เอ่อ ทีเนี้ยมันจะมีช่วงที่เช็คเขาก็ได้ให้สัมภาษณ์ไว้เหมือนกันนะคะ เขาก็บอกว่าเขาเนี่ยเป็นนักฟุตบอล แล้วเขาก็เห็นข่าวเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เข้าใจเหตุผลของแต่ละคนนะ แต่ว่าสำหรับตัวนักฟุตบอลแล้วเนี่ย แฟนบอลเป็นสิ่งสำคัญมากๆ หากไม่มีแฟนบอลเข้ามาเชียร์ในสนาม พวกเขาก็คงจะรู้สึกแปลกๆนะคะ แต่ว่าเขาก็เคารพการตัดสินใจของทุกคนนะ เอ่อ เราเล่นในบ้าน หากไม่มีแฟนบอลเข้ามาเชียร์ คงจะรู้สึกแปลกๆนะ อยากให้ทุกคนเข้ามาเชียร์กันเยอะๆ เพราะว่าพวกเขาเนี่ยจะทำผลงานให้ดีที่สุด อันนี้ก็คือเช็คนะคะ พูด พูดแบบนี้หมายความว่าไง ดิฉันตีความสั้นๆเลยแล้วกันว่า นักกีฬาอย่างเช็คเนี่ย อาเช็คแล้วกัน เขาต้องการเสียงเชียร์ แล้วก็แฟนบอลให้เข้าไปในสนามนะ คิดสภาพดูดิ อารมณ์ประมาณว่า แข่งเหมือน เหมือนไปเช่าสนามแข่งกันเองอะ ไม่มีใครเลยอะ เหงาอยู่นะ นะคะ แต่อย่างที่เช็คบอก อีฉันก็เห็นด้วยนะ มันคือ เอ่อ สิทธิ์ของทุกคนน่ะ ก็คือเคารพการตัดสินใจของทุกคนนะคะ ว่าจะเข้าไปหรือว่าไม่เข้าไปในสนามนะคะทุกคน ส่วนตัวอีฉันไม่ได้ไปนะวันพรุ่งนี้ เดี๋ยวจะบอกว่าเหตุผลที่ไม่ไปเพราะอะไรนะคะ แล้วก็ เอ่อ ในเรื่องของบัตรเนี่ยก็เห็นพูดกันเยอะเนาะ อันนี้จะพูดสั้นๆคร่าวๆแล้วกัน เพราะว่าอย่างที่บอกคือไม่ได้รู้รายละเอียดลึกซึ้งนะคะ แล้วก็ประเด็นเนี่ยปกติแล้วเวลาไปดูฟุตบอลน่ะ อิฉันจะดูก็คือซื้อแล้วก็จบนะ คือจะไม่ได้มานั่งเช็คอะว่า อุ๊ย เขาขายบัตรกันไปเท่าไหร่แล้วอะไรอย่างงี้นะคะ นัดนี้เนี่ยกลายเป็นว่ามันมีข่าวออกมาว่า เอ่อ จากเพจไหนไม่รู้อะ คือถ้า ถ้าข้อมูลที่พูดไปตรงกับข้อมูลของคุณเนี่ย ก็ขอขอบคุณที่แบ่งปันข้อมูลนั้นละกันนะคะ แล้วก็เอามาส่งต่อให้กับแฟนบอลนะคะ ก็ขอบคุณที่ไม่หวงข้อมูลนะคะ เอ่อ แล้วก็คิดว่าคุณรู้เครดิตของคุณอยู่อะ เออ ประมาณนั้นนะคะ เอ่อ จะบอกว่าตอนแรกมันมีข่าวมาว่ามีบัตรขายออกไปแล้วอะ เจ็ดร้อย ใบนะคะ ซึ่งทุกคนตกใจนะคะ ทุกคนอึ้ง กรรมการอึ้ง อีฉันอึ้ง อึ้งกันหมดเลยนะคะว่า เฮ้ย ทำไมมันขายได้แค่ เจ็ดร้อย ใบเองนะ นี่มันแมตช์ทีมชาตินะ แล้วคนก็ไปเปรียบเทียบกับฟุตบอลเจ็ดสีที่เพิ่งแข่งจบไปอะ ใครนะ หมอนทองกับชัยนาทใช่ไหม ที่ชัยนาทเขาได้แชมป์อะ ก็คือ เอ่อ เขาเนี่ย จะบอกว่าไงดีอะ หลังจากนั้นเนี่ยมันมีข่าวออกมาว่า โอเค เจ็ดร้อย แล้วก็มา มา มา มาเป็นเสียงลือ เสียง เสียงเล่าอ้างอีกครั้งนึงว่า อ๋อ มันไม่ใช่ เจ็ดร้อย นะ มัน สี่พัน กว่าใบแล้ว แต่จริงๆแล้วเนี่ย เท่าที่ไปอ่านมาเนี่ย เขาบอกว่ามันขายได้จริงอะแค่พันกว่าใบนะ ก็คือ ณ ณ ช่วงเวลานั้น เจ็ดร้อย น่ะ อาจจะยังไม่ใช่ตอนนี้นะคะ คือพอพันกว่าใบแล้วเนี่ย มันก็ไปบวกกับที่เขาแบบแจกพวกสปอนเซอร์หรืออะไรอย่างเงี้ย มันเลยเป็น สี่พัน กว่าใบ มันเลยเยอะขึ้นมานะคะ อันนี้ผิดถูกยังไงก็นะ ลองคอมเมนต์มาคุยกันได้นะ หรือว่าใครแบบ อืม คิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้นะ ก็ลองคอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ คุณบอลบอกว่านึกว่าเยอะไป หมายถึงเจ็ดร้อยอะเหรอ หมายถึงเจ็ดร้อยอะเหรอ น้อยไป โอ้โห แล้วแบบสนามธรรมศาสตร์เลยนะคะ ทุกคนก็คนค่อนข้างเยอะอะ เอ่อ อันนี้เรื่องบัตรก็ประมาณนี้นะ ไม่ ไม่รู้เหมือนกันว่าเหตุผลของแต่ละคนน่ะเป็นยังไง แต่ว่า เอ่อ ส่วนตัวอีฉันไม่ได้ไปดูแน่ๆนัดนี้นะคะ ที่ธรรมศาสตร์นะคะ ทุกคน อ่ะ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าไอ้เกมเนี้ยเขาจะแข่งกันที่ธรรมศาสตร์นะคะ แล้วก็ เอ่อ แข่งกันตอนทุ่ม ทุ่มครึ่ง เอ่อ ทุ่มครึ่งนะคะทุกคน คืออีฉันเนี่ยไม่ไปดูแน่ๆ ไม่ได้โกรธเคืองอะไรใครนะคะ แต่ว่าพอเป็นธรรมศาสตร์สเตเดียมปุ๊บเนี่ย โอ้โห เดินทางยากเลยนะคะ ถึงแม้ว่าจะเอารถส่วนตัวไป หรือว่าจะเอารถ ไม่ใช่เอารถ จะนั่งรถสาธารณะไปเนี่ย ก็คือได้รับความลำบาก เหมือนกัน คืออาจจะฟังดูแล้วเป็นข้ออ้างของคนที่ไม่อยากไปหรือเปล่า อันนั้นก็แล้วแต่คุณจะตัดสินนะคะ แต่ว่าส่วนตัวเนี่ย ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเอารถไปเนี่ย ต้องหาที่จอดละนะคะ แล้วก็สมมุติว่าเดินทางจากกทมไปเนี่ย คุณเลิกเรียนเลิกงานกัน แล้วกว่าจะถึงอีกอะ รถติดด้วยตรงนั้นน่ะ แน่นอนนะคะ แล้วก็ เอ่อ ที่กลับรถอะ ก็คือกลับยากด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดใครมีตรงไหนที่จะแนะนำที่มันแบบ เอ้ย กลับไม่ยากหรือที่จอดรถมีตรงนี้ คุณก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะคะ มันชี้แจงได้นะคะ อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของดิฉันนะคะ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งในกรณีที่เอารถสาธารณะไป เอ้ย ไม่ได้เอารถสาธารณะไป นั่งรถสาธารณะไป คุณจะไปได้แค่ขาไป ขากลับไม่มีรถนะ รถหมดนะ บอกก่อนเลยนะคะ เออ นะคะ ทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่อยากจะพูดอีกครั้งหนึ่งนะคะ เกี่ยวกับเรื่องเนี่ย การให้บริการหรือการได้รับความสะดวกสบายของการไปดูฟุตบอลเนี่ย เหมือนเดิมนะ เหมือนดิฉันเคยพูดไปแล้วนะคะ แล้วก็วันนี้จะขอพูดซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็คือในเรื่องของ เอ่อ พวกขนส่งอะ เอ่อ ของทางสมาคมนะ ที่จะจัดเตรียมไว้ให้กับทาง เอ่อ แฟนบอลนะคะ ยกตัวอย่างเช่นตอนที่ไปดูฟุตบอลที่ญี่ปุ่นนะคะ เอาทีมไหนดีล่ะ เอาเป็นมาชิดะเซเวียดีกว่า เออ ก็ได้นะคะ คือสนามนะคะ กับจุดขึ้นรถลงรถ คือไกลกันเลยนะคะทุกคน แต่ว่าเขาก็จะมีจุดนะคะ รับส่งแฟนบอล นั่นก็คือเขาจะมีรถบัสนะคะ บริการให้กับแฟนบอลเลย คือแบบไม่ได้ไปปนกับคนนั่งรถทั่วไปด้วยนะ ก็คือเป็นรถสำหรับไปสนามเลยนะคะ ก็มีค่าใช้จ่ายแน่นอนนะคะ จ่ายค่ารถ แต่อารมณ์ประมาณว่าทาง เจลีก อะเขาดีลกับขสมก.ของญี่ปุ่นไว้นะคะ ว่า เอ้ย เดี๋ยวจะมีฟุตบอลนะ ขอดีลไว้หน่อยดิ อะไรประมาณนี้นะคะ คือไม่ว่าจะไปหรือกลับเนี่ย เขามีรถบัสรับส่งเลย คืออย่างตอนอีฉันไปเนี่ย อีฉันนั่งรถจากโตเกียวไปใช่ปะ นั่งรถไฟนะ มันก็จะมีรถบัสมารอรับตรงห้างใกล้ๆรถไฟนะคะ ซึ่งพอบอลแข่งเสร็จเนี่ย เราก็นั่งรถบัสจากสนามกลับมาเลยนะ ไม่ต้องมารอนานอะไรด้วย คือคนเยอะมากจริง แต่ว่ารถมันมาแบบหมุนเวียนไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ เอ่อ เรา เรารู้สึกว่าเราไปดูบอลแล้วมันทำให้เราไปง่ายอะ เราก็เลยอยากไปนะคะ แล้วก็พอนั่นน่ะ ก็คือรถก็มาส่งตรง เอ่อ อารมณ์แบบท่ารถเมล์ ท่ารถเมล์ห้าง ตรงห้างใกล้ๆกับ เอ่อ สถานีรถไฟ แล้วก็นั่งรถไฟกลับมาที่โตเกียว ซึ่งมันง่ายมากๆเลยนะคะทุกคน ทีเนี้ยของเราเนี่ยกลายเป็นว่าหลายครั้งหลาย หลายครั้งหลายครานะคะที่ อืม ก็ไปดูกันสินะคะ คืออยากให้แฟนบอลเข้าไปดูเยอะๆนะ แต่ว่าเรื่องการบริการหรือว่าการให้ความสะดวกสบายในการเดินทางหรืออะไรก็แล้วแต่อะ มันเข้าถึงยากอะ รู้สึกแบบนั้นนะคะ เอ่อ มัน คือจะบอกว่าไงอะ คือไปแล้วเราต้องเหมือนเราดิ้นรนไปเอง คือใช่เราอยากไปดูฟุตบอลใช่เปล่า แต่ว่าเราก็อยากได้ ได้รับความสะดวกสบายในการเดินทางไปดูฟุตบอลของเราด้วยอะไรประมาณเนี้ยนะคะ อันนี้ก็คือหนึ่งเหตุผลที่ฉันไม่ไปเพราะว่า เอ่อ อย่างที่บอกคือถ้าราชมังเนี่ยก็คือเจอกันได้ แต่ว่าถ้าเป็นสนามอื่นอย่างเช่นธรรมศาสตร์อะไรอย่างเงี้ย มันไกลอะ แล้วมันก็ไปยาก คุณบอลบอกว่าธรรมศาสตร์ขากลับยากมากครับ อืม เห็นไหมคะ ใช่เลยอะทุกคน แล้วก็เลยแบบว่าจริงๆเราไม่รู้หรอกนะว่าเหตุผลที่เขาเลือกสนามนั้นน่ะเป็นเพราะอะไรนะคะ ทำไม เอ่อ อาจจะมอง มองแบบแคบไปหน่อย เช่น ทำไมไม่เอา เอ่อ สนาม เอ่อ ศุภชลาศัย อยู่ใจกลางเมือง นั่งรถไปแป๊บเดียวเอง อะไรประมาณนี้ นั่งรถไฟฟ้าไป อะไรอย่างเงี้ย รถใต้ดินอะไรไปนะคะ ก็ง่ายไปนิดเดียว แต่ว่าทำไมถึงไม่เอาตรงนั้น อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ มันอาจจะง่ายสำหรับคนที่อยู่ในเมือง แล้วคนต่างจังหวัดไม่ง่าย ก็ไม่ได้คิดแบบนั้นนะ เพราะว่าถ้าอยู่ต่างจังหวัดเราไปธรรมศาสตร์อะ มันก็ต้องเดินทางเหมือนกันอยู่ดีอะ รู้สึกแบบนั้นนะคะ อืม นั่นแหละ ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน ดังนั้นก็คืออันนี้เป็นเหตุผลที่อิฉันไม่ไปดูที่สนามนะคะ ยิ่งเป็นธรรมศาสตร์เนี่ยก็คือไม่ไปเลยนะคะ ยากที่จะไปละกัน เออ เพราะว่ามันเดินทางลำบากนะคะ ก็เดี๋ยวมาบอกกันอย่างนี้หน่อยนะคะ สำหรับฟุตบอลชายทีมชาติไทยที่จะมีโปรแกรมอุ่นเครื่องตามปฏิทิน FIFA Day เนี่ย เราจะเจอกับทีมชาติสิงคโปร์นะคะ ก็เป็นอันดับที่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ของโลกนะคะ คุณแม่นะคะ เราจะแข่งกันที่ธรรมศาสตร์สเตเดียมนะคะ วันพรุ่งนี้แล้วนะคะ สิบสาม พฤศจิกายนนะ เวลาทุ่มครึ่งนะคะ ทุกคนก็สามารถรับชมได้นะคะ สดๆเลยทางไทยรัฐทีวี เอช ดี สามสิบสอง แล้วก็ YouTube บี จี Sport นะคะ แล้วก็แอปพลิเคชัน True Vision Now นะคะ ทุกคน ก็ประมาณนี้เลย หรือว่าถ้าเกิดใครอยากไปดูที่สนามคุณก็ไปได้เลยนะคะ เพราะว่าตั๋วยังมีขายอยู่นะคะ ที่ เอ่อ ที่ไทยทิกเก็ตเมเจอร์นะคะ ทุกคน ก็ไปกันได้เลยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวมาจัดตัวผู้เล่นกันซะหน่อยดีกว่า อีกสักประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะ เดี๋ยวอีฉันจะไปละ เออ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เออ ช่วงนี้แบบมีอะไรเยอะแยะมากมายเลยเนาะ แบบฟุตซอลหรือว่าแบบฟุตบอลพวก ยู ยี่สิบสาม อะไรอย่างงี้ก็เรียกแบบเข้าแคมป์เก็บตัวแล้วเหมือนกันนะ แป๊บหนึ่งนะ เอ้ย เออ เควินดีรมรัมไม่ถอนนะเว้ยรอบเนี้ย จะบอกให้ อันนี้ก็เลิศเลยล่ะ คือจะบอกว่ารอบเนี้ยเต็มสูบเลยนะทีมชาติไทยอ่ะ แต่แต่บางคนอาจจะบอกว่าไม่เต็มละ เพราะว่ามุ้ยถอน มุ้ยเจ็บนะ แต่ส่วนตัวคิดว่า โอ้โห หลายๆตัวที่เรียกมาแทนเนี่ย อย่างเช่นปรเมศ อีคคลาส อะไรพวกเนี้ย ก็เลิศเลยล่ะนะคะ คือเอาเป็นว่าจำนวนของ เอาเป็นว่า เอ่อ คือมันเต็มสูบมากกว่าไม่เต็มสูบอะ คือมันแทบจะเต็ม ฟูลทีมกว่าที่เคยมีเลยอะ ตั้งแต่อะไรมาเนี่ย ชินภัทรลีออกก็มาแทนสุพรรณทองสง เออ นะคะ ก็เลยคิดว่า เนี่ย ถ้าเราแพ้เนี่ย ไม่รู้จะยังไงแล้วนะ นะคะ หรือถ้าเล่นไม่ดีก็ไม่รู้จะยังไงแล้วนะคะ เพราะว่าตัวผู้เล่นเนี่ยไม่เหมือนในยุคก่อนหน้านะ คือเรียกแล้วก็มา เออ ยกเว้นแบบเจ็บจริงๆถึงไม่มาอะไรประมาณเนี้ยนะคะ ก็เดี๋ยวมาเริ่มกันที่ โอ้ย เลอ คุณแม่ ตำแหน่งผู้รักษาประตูก่อน คุณลีโอเป๊กบอกว่ารีบมารีบไปจังครับ คุณโบคิดว่าพรุ่งนี้เกมจะออกมายังไง อ๋อ หิวข้าวยังไม่ได้กินข้าวเลยมาถึงก็ไหลเลยนะ ก็เลยรีบไปรีบมานะคะ เอ่อ สำหรับตัวผู้เล่นนะคะ ผู้รักษาประตูอีฉันขอเลือกเป็นคนนี้เลย คือคิดว่าคุณพ่อใหญ่ฮัสสันเนี่ย แกจะต้องลองทีมแน่นอนนะคะ คือ คือคิดว่าเขาจะต้องลองทีมเพื่อไปเล่นจริง นัดที่จะไปเจอกับศรีลังกานะคะทุกคน เพราะว่าอันนั้นน่าสำคัญ ก็เลยคิดว่าอันเนี้ยเขาอาจจะต้องจัดตัวผู้เล่นที่แบบ เอ้ย จะใช้งานจริงแน่ๆนะคะ ดังนั้นเนี่ยปฏิวัติคำไหมจะลงได้ไหม เพราะว่านัดล่าสุดเหมือนเขาแบบโดนนิวฉ่ำชาร์จปะ แล้วก็เจ็บอะ ไม่รู้หายดีแล้วหรือยังนะ แต่ว่าถ้าหายดีแล้วก็คือคิดว่าเป็นปฏิวัติคำใหม่นะ ผู้รักษาประตูนะคะ ส่วนกองหลังเนี่ยอีฉันคิดว่าเขาน่าจะแบบประเดิมเลย เควินดีรมรัมไปเลยค่ะคุณแม่นะคะ แล้วก็ณัฐพงษ์สริยา อืม เอาเป็นใครดีล่ะ พรรษาแน่นอนนะคะ แล้วก็ อืม ใครดีล่ะ เออ เอาเป็น เอาเป็นอันนี้ เควินนะ เควินมาเล่นซ้ายหรือเล่นขวาวะ ซ้าย เควินซ้ายนะ แล้วก็ตรงกลางเป็น เอ่อ หมายถึงกองหลังอะ เซนเตอร์อะ เป็นพรรษากับตาคนนี้ดีกว่า ณัฐพงษ์ละกัน นะคะ เพราะว่าสลิงคานถ้าเป็นยุคก่อนหน้าอีฉันว่าได้ เพราะว่าเขาชอบสไตล์สลิงคาน แต่ว่าอันเนี้ยอีฉันคิดว่าน่าจะอยากได้แบบพวกตัวใหญ่ๆปะ พรรษา ณัฐพงษ์นะ ส่วนขวา คิดว่าเป็นนิโคลัสมิเกลสันนะคะ ลูกโซ่นะคะ ส่วนกองกลางนะ อีฉันคิดว่า โอ้โห กลางเราแบบตัวดีๆทั้งนั้นเลยวะนะคะ คิดว่าเป็นนี่ จูดเบลลิงเสกนะ เล่นทางขวา แล้วก็ตรงกลางเลย ตัวทำเกมไปเลย เจชนาทิพย์นะ โห จะเจหรือจะเบนหรือจะกันดีวะเนี่ย โห อย่างดีเลย แล้วก็อาจต้องมีพี่อุ้มด้วย อ่ะ เอาไป พี่อุ้มก็ยังแบบว่าแทงบอลได้อย่างน่ากลัวอยู่นะคะ เวลาแบบบอลทะลุช่องอะไรอย่างงี้ อ่ะ มีอุ้มมีเจดีกว่า มีอุ้มมีเจ มีจูดเบลลิงเซก แล้วก็มีสุปโชคดีครับผม โอเคนะคะ ตามนี้ สี่ แปด เก้า มันต้องมีคน เอ้ย สิบ สิบเอ็ด อีกสองคนเว้ย เออ ตกเลขอีกแล้ว <laughs> เออ เอาพีระดลด้วยดีกว่า พีระดลด้วย ลงไปเลย แล้วก็หน้าเอาคนเดียวพอ เอาจูดสุนซับเบลลงไปเลยนะคะ อยากรู้ว่าฟอร์มเป็นไงนะคะ จัดไป นี่แหละ ดังนั้นอีฉันขอสรุป สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงที่อีฉันเลือกมานะคะ ผู้รักษาประตูปฏิวัติคำใหม่นะคะ ส่วนกองหลังก็คือเควินดีรมรัมนะคะ ณัฐพงษ์สายดิยา พรรษาเหมวิบูลย์ แล้วก็ เอ่อ นิโคลัสมิเกลสันนะคะ แล้วก็กองกลางนะคะ อีฉันขอเลือกธีราทรบุญมาทัน พีระดลฉ่ำรัศมี ชนาทิพย์สงกระสิน เสกสรรราตรี แล้วก็สุประโชคสารชาตินะคะ ส่วนกองหน้าเป็นจูดสุนทรัพย์เบลนะคะ ทุกคน เบล เออ ประมาณนี้อะ ต้องมารอดูนะคะ ว่าจะเป็นแบบนั้นจริงหรือเปล่านะคะ ทุกคน เออ นะคะ ก็คิดว่ารอบนี้เราไม่ ไม่แพ้แน่ๆ คิดว่านะ ยังไงก็แพ้ไม่ได้แน่นอน ดูเรียกตัวมาดิ เอาจริงมากเลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวหลังเกมวันพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่แน่นอนนะคะ เดี๋ยวมาคุยกันว่าฟอร์มการเล่นเป็นยังไงนะ มาดูดิว่าสมมุติว่าชนะแล้วชนะแล้วสกอร์ไม่เยอะ หรือว่าชนะแล้วฟอร์มไม่ค่อยดีไม่ถูกใจเนี่ย ชาวเน็ตจะด่ากันขนาดไหนนะคะ เออ เดี๋ยวมาอ่านคอมเมนต์ด้วยดีกว่านะคะ คุณลีโอเปกพรุ่งนี้อีฉันคิดว่ายังไงทีมชาติไทยก็ต้องชนะค่ะ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยโอ้โหมันจะไปกันใหญ่เลยโดนคือตอนนี้กระแสมันเริ่มเบาลงแล้วใช่ป่ะ แล้วถ้าแพ้หรือฟอร์มไม่ดีโอ้โหกลับมาด่ากันเละอีกนะคะ แต่คิดว่านักกีฬาคงไม่ทำให้ตัวเอง คือมันเป็นมันเป็นคุณค่าของตัวนักกีฬาเองด้วยไงที่เขาจะไม่เล่นให้เขาแพ้แน่นอนอะเขาอาจจะทำเต็มที่อะนะคะเออแต่ว่าถ้าสมมติว่าสิงคโปร์แม่งเกิดเก่งขึ้นมาแล้วแบบว่า เออชนะเราได้หรืออะไรอย่างเงี้ยหรือเล่นดีกว่าเราฟอร์มดีกว่าเราอะก็อาจจะโดนด่าแต่สุดท้ายยังไงอีฉันคิดว่าพรุ่งนี้ทีมชาติไทยต้องชนะค่ะ นะคะอืม โอเคประมาณนี้เลยนะคะทุกคนก็เอ่อเดี๋ยววันพรุ่งนี้นะคะหลังจบเกมเรามาพูดคุยกันนะคะสำหรับ หลังเกมนะของทีมชาติไทยยุคพ่อใหญ่ฮัสสันนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะทุกคนอย่าลืมดูนะพรุ่งนี้มีฟุตบอลทีมชาติไทยนะคะเจอกับทีมชาติสิงคโปร์นะคะเป็น FIFA Day นะคะทุกคนสิบสามพฤศจิกายนนี้เวลา หนึ่งทุ่มครึ่งนะคะที่ธรรมศาสตร์สเตเดียมหรือสามารถดูสดได้ทาง บี จี Sport True Vision Now แล้วก็ไทยรัฐทีวีนะคะทุกคนอ่ะวันนี้ไปก่อนแล้วเอ้ยเดี๋ยวก่อนแล้วก็ใครที่คิดว่าใครจะลงตัวจริงสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงบ้างคิดเหมือนอีฉันไหมหรือว่าคิดต่างก็ลองคอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะวันนี้ไปก่อนแล้วนะทุกคนบาย